พูดแล้วยื่นหมูยื่น
แมว โอ้ย
คนอย่างกูทำอะไรกูมีเชื้อเชิญอยู่แล้ว
ชั้นเชิง
ใช่ใช่ชีวิตสันดาปบ้างมันก็เรื่องของฉัน ดีนะวันนี้ฉันอารมณ์ดี เธอติดฉันไปโรงเรียนฉันไม่ว่าเลยหรอกถ้าอยากจะนั่งทีก็นั่งเลยใครไม่
สันดาบไม่ใช่สันดาบเว้ย
เปียกเป็นลูกหมูตกน้ำหมดแล้ว
ลูกหมา
การที่หมอไม่ได้สั่งฉันไม่กิน ฉันกำเริบเสิร์ฟสายขึ้นมาเธอรับผิดชอบไหวเหรอ
เสิร์ฟสารบ้าอะไร
ก็ไปเลยตรงๆมาใช้แม่น้ำสามหาวทำไมเล่า
มันไม่ใช่สำนวนนั้นปะคะ
โอ๊ย
คนหน่อยไม่ได้เหรอนี่ฉันก็ทำนุบำรุงที่สุดแล้วเนี่ย
ทนุถนอม
ฉันก็แค่ ฝากเอ็ม เจไปปรับทัศนียภาพเฉย
ฉันต้องแก้อีกไหม
กูจัดการให้ละ
นี่เธอจะให้ฉันไปเป็นกั้งขมคอเธอหรือไง
กูไม่ช่วยแก้แล้วนะ
เออนั่นแหละ ฉันคงไม่มีการละโทสะเลยไง
เทสะ อะไรของนายเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมันอ่านว่าห้ามเขา เอามานี่เลย
อะไร
มันต้องเป็นไม้โท
ไม่ใช่เธออย่ามาแก้ของฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่ไปใกล้กล่าวอะไรเธอเด็ดขาด
ดีละ อ่ะไหนดูดิมีอะไรกินบ้าง
เอ้ยเดี๋ยว
ผมเตือนแล้วนะว่าเขียนผิด
เป็นผู้หญิงนะ ทำงี้มันไม่สวย
ไม่สวยอะไรล่ะ ไม่งามหรือเปล่า